สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรากลับมาอยู่กันใน map Roblox อีกเช่นเคยวู้ฮู้
เย้ โอ้เย้
จุกรู
อุ้ยซึ่งในครั้งนี้เนี่ยฉันพาทุกคนมาหาสัตว์ไม่ได้มาหาปากกาหายากอีกต่อไปบอกเลยนะว่าแบบนี้เนี่ยมีสัตว์เป็นร้อยตัวซ่อนอยู่ด้วย
อืม
โอ้โห
ว้าว
เฮ้ย
ร้อย
พวกเราไปหาสัตว์ตัวแรกกันเลยดีกว่า
Let's
ยาฮู
Let's go
go
ตัวแรก
เฮ้ยนี่นี่นี่
นี่เราเริ่มกันที่นี่ดีกว่านี่นี่นี่ตรง
ไหน
เฮ้ย
ข้างๆจุดเกิดเนี่ยมีน้องหมาตัวหนึ่งห้องห้องห้อง
ไอหมามะเนี่ย
เฮ้ย
ห้องฉันจะกินเบอร์รี
อุ้ย
อุ้ย่อุ้ยอุ้ย
ย่า ได้แล้วครับผมสุนัขตัวน้อยโอ้โห
โอ้โหโอ้โหแสง
เออ
ให้ตายเถอะ
เฮ้ย
มีอยู่ในน้ำด้วยตัวนี้เป็นปลาวาฬเพชฌฆาตนะเนี่ย
อู้
เออ น่ากลัวไหม
เนี่ยฟีวิลลี่
ดูด้านล่างดิเฮ้ยจุ๊บแจงลงมาได้
อืม
ไม่น่า
เฮ้
ข้างล่างเนี่ยเขาปลอดภัย
กลัว
ออกจ้า
มากเลยมีทรายอยู่ด้านล่างด้วยเฮ้ยพอเราว่ายวนจากด้านล่างเนี่ยเราเห็นใต้ท้องของปลาวาฬเพชฌฆาตคือแบบว่ายาวใหญ่มาก
อู
เออเจ๊แป้ง้เจ๊แป้งตรงนี้มีอีกตัวหนึ่งด้วยแหละ
ใช่
จริงเหรอ
แมวม้าม้าน้ำม้าน้ำ
ฮะ
ไหน
นี่นี่น้ำอยู่ใต้นี้ด้วยโอ้
ม้านะ
ใช่แล้ว
โห มันต้องแอบซ่อนตัวเองอยู่แถวแถวซากปะการังไม่ก็สาหร่ายแน่ๆนี่ไงฉันเจอแล้ว
ม้าน้
อ๊บ
เหลืองเหลืองอ๋อยเลย
เย้
โหเหลืองมาก
ซีฮอ สน่ารักมากเลยเดี๋ยวฉันจะลองสำรวจดูรอบๆอีกนะเผื่อว่าจะเจออีกอ่ะแถวนู้นมีหรือเปล่านะ
เอออันนี้น่ารัก
อืม
ลองดูลองดู
เอ๊ตามโขดหินทุกคนอย่าลืมดูแถวโขดหินด้วยล่ะเผื่อมีพวกแบบแมงกะพรุน
แป้งตรงมานี่วุ้นวุ้นเป็นวุ้นเลย
โอ้ ตัวอย่างใหญ่อะ
ไหนไหน
โอ้โห
เอ้ยฉันอุตส่าห์ทำตัวใสๆพวกนายเห็นได้ไง
นี่เนี่ย
ใหญ่มากมั้งชมพูแปรนเล
อู้
ยได้แล้วครับเออขอขึ้นมาหายใจนิดนึง
โอ้เราดำน้ำกันไปแล้วนะ
เออ
อุ้ยเป็นไงบ้างหาด้านล่างเป็นไงบ้างนี่โอ้
เออหายใจตรงนี้
ำอ้าวอันนี้เป็ดนี่เก็บ
โห นี่ ดูดิมีไอ้เจ้าเป็ดออกมาอยู่ตรงนี้ด้วยแกรู้ไหมว่าภาษาไทยเขาแปลว่าอะไร
แปลว่า
อะไรอ่ะ
อะไร
ว่า
ชาวเปรู
ชาวเปรู
ชาไม่รู้คืออะไรวะ
ไม่รู้คืออะไรอ่ะคุณ
เอ้ยพี่ทุกคนทุกคนทุกคน เรามองตรงไปข้างหน้าตรงน้ำตรงนั้นดิ เรายังไม่ได้ไปเก็บน้องเต่าตรงนั้นเลยปะ
เออใช่
เฮ้ย
โอ้ยเต่าลอยละล่องอยู่ตรงนั้นจะไม่เก็บก็กระไรอยู่นะดู
จะลง
นี่
ปลากระโดดดองแดงไปไปด้วยจ๋อง
น้ำทำไม
ฮะ
จ๋อง
ป๊อปป๊อปตาด
จ๋อง จ๋อง
อ๋อ
นี่
า
อ๋อ
เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเราเก็บได้ประมาณสักห้าตัวหกตัวแล้วนะเนี่ยฉันได้เป็นเต่าทะเล
ใช
อุ้ย่
มาจ้า
ใกล้ครบแล้วนะเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่อะไรอ่ะ
ฉันเจออะไรแปลกๆเข้าให้แล้วใต้ทะเลตรงนี้มีถ้ำด้วยล่ะทุกคน
เจ๊ลองเข้าไป
ถ้ำนี้มันดู
ไหน
ดูสิ
อันตรายน่าดูเชียวนะนายระวังล่ะฉันระวังอยู่สล็อตอุ้ยไม่รู้ว่านี่เนี่ยเป็นผนังลาวาหรือเปล่า
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้ามาตกใจเลยเข้ามาตกใจเลย
อะไรอะไรอะไรห้ามชนขอบเด็ดขาด
โอ้ my god
เลยไปแบบนี้ว้าว เจออีกแล้วเจออีกแล้วมาเร็วพี่กิต
กำลังตาม
มามาเร็ว
ปรางพี่โมพี่ไม้
ไปอยู่
ถ้ำเยอะถ้ำแยะ
ฉันหลงอยู่
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ลึกเข้าไปในโขดหินมันต้องมีซอกนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ซอกนี้ซอกนี้ใช่ปะนี่นี่นี่ตรงนี้
ไหน เฮ้ยใช่ใช่ใช่
โอ้ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
โอ้โหแต่ว่าข้างใน
สีมันต่างออกไปอะทุกคนเห็นไหมฉันฉลาดสุดๆไปเลยนะเนี่ย
ทำไมมัน
แล้วมัน
เอาล่ะ
มีเฟรนช์ฟรายแท่งใหญ่
มันไม่ใช่เฟรนช์ฟรายมันคือลาวาอันนั้นจุ๊บแจงตายไปแล้ว
อ่ะ
แหว
ระวังนะระวังนะค่อยๆตามลงไปต่ำเตี้ย
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ดึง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 
อืมอ่ะ
โอ้ยมันยากนะทุกคน
นี่เดี๋ยวผมผมจะหงายท้องว่ายออกไป หงายท้อง
โอ้ ย
แกใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วค่อยๆว่ายมา
วิ่ง
เอาละต่อไปเราไปตรงนู้นดีปะตรงที่ที่มี
เฮ้ย
เออ
ไดโนเสาร์โลกล้านปีฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรข้างหลัง
พวกนายเจออะไรอะ
กระต่ายน้อย
กระตุย
ฉันเป็นกระต่ายที่อยู่ในทะเลทรายก่อนหน้านี้ฉันอยู่ในป่าดงดิบแต่ว่ากระโดดไกลไปหน่อยเลยมาที่ทะเลทรายเลยอะไกลเนาะ
โอ้โห
ไม่น้อยเลย
กระโดด
โดดไกลไกล
นะเนี่ย
อุ้ย
เสื้อแจ็คเก็ตเจ๊แป้งมันไม่ใช่กระต่ายมันคือเสื้อแจ็คเก็ตต่างหาก
โดดมาจนสุกเลย ไม่ใช่
เออตลก
มันคือแจ็คและบิดครับผมเป็นกระต่ายพันธุ์เล็ก
โอ้ พอเราเจอกระต่ายตัวนั้นแล้วทุกคนลองดูดิมีอีแร้งอยู่ข้างบนเสา
อะไรอ่ะ
โอ้
โอ้
โอ้ยฉันอยากได้ฉันอยากได้ฉันอยากได้
ออบบี้
อีเรง
การออบบี้ได้เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพวกเราจะสามารถเก็บอีแร้งตัวนั้นได้หรือเปล่าต้องไปที่เสาโรมันเสาแรก
คน
หัวขึ้นไปไงวะ
โอ้โห
ขึ้นไปไงนี่
โอ้โห
อุ้ย
อ๋อ
เฮ้อ
สูงมากเลยนะ
อ่าพี่โมถึงกับท่านถอนหายใจเพราะว่าการ
โอ
แค่เห็นก็แค่เห็นก็ถอนหายใจแล้ว
ออบ้บี้นั้นเป็นอุปสรรคต่อมนุษย์
โอ
ไม่ยากไม่ยาก้พี่โม่ไม่ยาก
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เราขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวมองจากตรงนี้เนี่ยพีระมิดคือใหญ่มากอะ
ใช่มีบันไดด้วยเจ๊แป้ง
ไม่ต้องอยู่ข้างบนก็ได้
เพื่อความปลอดภัย
โอเค
เพื่อความปลอดภัยขึ้นข้างบนดีกว่านะ
ใช่เพื่อความปลอดภัยพวกนายไม่เห็นหรอว่ามันสูงขนาดไหนอะฮึบ
นั่นดีครับ
และ
อุ้ย
เย
แล้วเราก็สามารถเก็บเจ้าอีแรงจ้า
้
อีแรงไม่สุภาพขอเรียกว่าคุณแรงละกัน
อีเร
เตินเติน
เออ
มาเก็บเร็วมาเก็บ
ในนี้เขียนว่านวัตกรรม
ฮะ
นวัตกรรมอะไร
นวัตกรรม
วัฒนธรรมวัฒนธรรม
วะนะ วัฒนธรรม
อ๋อ
วอลเจอร์มันชื่อว่าวอลเจอร์วอลเจอร์
อ๋อมันมันแปล vulture เป็น
อ่า
มาเร็ว
culture
ไปพวกเรา
สุดยอดเลย
เราจะปีนขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งตรงยอดพีระมิดนะคะเพื่อที่จะไปเก็บสัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่งฮึบเอ้ย
โอ้โห ความยากนี้มันคือ
โอ้
ต้องค่อยๆต้องค่อยๆทุกคนต้องค่อยๆ
อ่าอ่ะ
โอ้ยซุปเปอร์ย้อยนี่เจ๊แป้ง
ฮึบ เย
เอ้าล่ว้ง
อุ้ยเรื่องการย้อยไว้ใจฉันฉันเอง
อุ้ย อ่ะ
เฮ้ยจ้า
แป๊บหนึ่งขอผมรวบรวมสติแป๊บ
ปรางสู้ๆปรางสู้ๆฮึบ
<laughs>
ทีเดียวไปทีเดียว
เร็วปัง
เย้
เอ
เออ
เย้นก golden eagle
ทีเนี้ย
เฮ้ยแล้วโดดโดดโดดไปหาอูฐดีกว่าโดดไปหาอูฐอูฐ
สุดยอด อุ้ยมีอูฐข้างล่างด้วยเหรอ
อุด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 
ไม่รู้ไม่รู้
มาหาแล้วน้องอูฐ
ไม่รู้ว่าอูฐหรือม้าก็ไม่รู้
รู้สึกว่าน้องอูฐเนี่ย
อูดอูด
มันจะเป็นอันแรกเลยนะที่พวกเราควรจะเก็บเนี่ยโอ้
คาเมล
ใช่ ยืนเด่นเชียว
ไอ้ทุกคน
Camel
ข้างในข้างในเป็นพีระมิด
ฮะเออดูเหมือนข้างในจะมีเขาวงกตเพียบเลยนะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหฐานเลเซอร์
เออไม่ใช่เขาวงกตธรรมดา
อ่า
มีงูด้วย ขอเพลงที่มีงูออกมาสินะ
อือ
ใช่ตอนนี้ไม่ดุไม่ดุมั้งเศร้าเฮ้ยเฮ้ย
ว้าย
เฮ้ยแป้งมันมา
อุ้ย
หนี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 
แล้ว เฮ้ยกระโดดออกกระโดดออก
หนีละกัน
นี่ไง
จริงๆเราไม่จำเป็นต้องกระโดดออกก็ได้เราแค่ตาย
ใช่
เออ
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้อะไรอ่ะ
ตรงนี้มีเขาวงกตเอ้ยพี่กิตระวัง
อุ้ย
อย่าโดนอย่าโดน
โดน
เขาวงกต
ห้ามโดนอีกเหรอ
อุ้ย
นี้ห้ามโดนเพราะว่ามันมีความร้อนจากแดดที่แผดเผา
พี่โม่เดินเร็วๆดิ
ว้าว
คุณใจเย็นดิ
รอฉันก่อนรอฉันด้วย
ขึ้นที่หนึ่งแล
พวกนายเดินไปไวเหลือ้เกิน
ว เย้
ได้โปรดช่วยฉันทีเกิดอะไรขึ้นล่ะครับพี่ฉันโดนจับมนุษย์ที่น่าสงสารเอ้ย
เฮ้ย
มนุษย์ที่โหดร้ายทำกับสัตว์น่าสงสารแบบนี้ได้ยังไงแล้วเราจะเราจะปล่อยเขาออกมาได้ยังไงอะเพื่อน
หนูก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ผมว่าผมรู้นะทำไมโดนจับ
ทำไมอ่ะ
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 แรดเกินไป
โอ้ยไม่ใช่นายนี่ใจร้ายเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นไม่มีโพรงต้นไม้ด้วยนะเดี๋ยวเราค่อยมาหาน้องแรดขอดูก่อนว่าโพรงต้นไม้นี้เนี่ยสามารถที่
เอ้ย
อะไรอ่ะ
จะเปิดกรงนั้นได้หรือเปล่า
อุ้ย
อุ้ย
ว้าย
ไปไหนนี่
อุ้ย
พี่
อุ้ย
อุ้ย
คือที่ไหนอ่ะ
อุ้ยเเขาวงกตหรือ
ฉันว่าถ้าเกิดว่าเราลงไปใต้ดินแบบนี้เนี่ยอาจจะทะลุกรงแรดก็ได้นะ
รังมดเหรอ
เออ จริงด้วยไป
เขาวงกต
เออลองดูลองดูลอง
ไปไปไป
จริงทุกคน
ดูลองดู ฉันพยายามเดินวนเข้าเขาวงกตนี้
ตันตัน
อุ้ยเจอ
อยู่ เฮ้ย
ผมเจอ
มีใครเจอนี่อะไรเนี่ยอุตส่าห์ลงมาถึงใต้ดินก็เจอเม่นด้วยเหรอโอ้โหไม่ใช่เม่นธรรมดานะเป็นเม่นที่ขนไม้มาเพื่อที่จะสร้างบ้านนะดิงั้น
เม่น
อุ้ย
ขอเก็บเลยละกัน
น่ารักนะเนี่ย
ขอเก็บด้วย
ฮึบ
ฉันว่าเขาวงกตนี้ต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆเลยนะมันอาจจะมีประตูทางออกหรือว่าประตูลับก็ได้ปางอยู่ไหนอะ
ทางนี้เจ๊แป้งทางนี้ ยังไงตามพี่กิจมานี่มา
นี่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 
โอเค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 พี่กิจเจออะไรเหรอ
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่เจอปุ่มเจอปุ่มอะไรก็ไม่รู้
อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยปุ่มเปิดกรงแรดหรือเปล่า
ไหนไหน
ไปครับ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 ปางตามพี่กิจกับพี่ไม้ไปรู้สึกว่าเขาจะ
อุ้ย
นี่เรา
เจอของประหลาด <gasps> โอ้ my god คืออะไรเสือทะเลทรายโอ้โห
น่ารัก วู้ฮู้
มันคือเซอร์วาลตั้งแต่ขี้บ่อยอ่ะ
บริการ
ไปเถอะฉันว่าพวกเราขึ้นไปด้านบนกันดีกว่าดูว่าเจ้าแรดเนี่ยมันเปิดกรงแล้วหรือยังเออไม่เห็นจะเปิดเลยแฮะ
ทำไงอ่ะ
ฉัน
อันนี้หรือเปล่าอ่ะเจ๊
อะ
อะไรขาวๆนี่
แป้ง ปุ่มอันนี้อ่ะอุ้ย
ไม่รู้แฮะนายลอง
อุ้ย
อุ้ยเปิดไม่เปิด
เฮ้ยเปิดเปิดเปิด
เปิดแล้ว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 
เอ้าเย้ขอบคุณมากอ้าว
เอ้าอู้ต้องมีคนปิดเปิด
ขอบคุณมากนะนายช่วยฉันจริงๆอุ้
เดี๋ยวหนูกดให้
ฉันไม่ได้จะช่วยนายหรอก ฉันแค่จะเก็บนายเฉยๆ แล้วก็ปล่อยให้นายโดนขังต่อไปไอ้แรดบ้า
ฮ่าฮ่าเจ้าแรด
ทุกคนกดให้หน่อยสิ
อ่า
อ๋อไม่อะปัง
ไป
เฮ้ยฉันเก็บนกกระจอกเทศดีกว่ากรุก
เธอทำไมเธอถึงข้ามผ่านยีราฟไปอย่างนั้นน่ะ
นี่ฉันมีไข่แล้วนะจ๊ะไข่นี้เนี่ยหุ
เก็บเลยละกัน
ครับ
ยเอาไปทำไข่เจียวกับไข่ดาวได้เลยนะเนี่ย โอ๊ยเอาไปฟักสิยะอืมงำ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 
โอ้โหน่าจะอร่อยอ่ะ
เอออย่างโหดเลยเจ๊แป้งดูนี่
งำงำ
ฟองอย่างใหญ่
เจ๊แป้ง
อะไรครับ
ในถ้ำตรงนี้มีสิ่งมีชีวิต
ไม่จริงอ่ะ
อุ้ย
มันจะมีสิ่งมีชีวิตได้ โอ้ my god นี่มันสิงโต
ใช่เหรอ
สิงโตตัวเมียป่ะ
ใช่ปะ
ไม่ใช่
ไม่รู้อ่ะ ในภาษาไทยเขาเขียนความเหงาฉันงงมาก
สิงโตตัวเมีย
คือ
เลย
ความเหงา
และ
ถ้านายอยากเจอสิงโตตามมานี่นี่สิงสิงโตอยู่นี่
ไหนอะ
ข้าง
อ๋อ ฉันว่าเนี่ยสิงโตตัวเมีย ส่วนนั่นน่ะสิงโตตัวผู้
ใช่
ใช่
ตัวผู้ข้างบนมาเลยเนี่ยโอ้ทาง
ใช่
ครับ ไปกันต่อครับ อุ้ยนี่เราได้มากี่ตัวแล้วเนี่ย
โอ้
ฉันขอดูแป๊บ
ฮอ
สิบเก้าตัว
ฮอซิเบนยา
เร็วเหมือนกันนะเนี่ย
พี่โมเป็นไรก่อน
มันคือสิงโตไงแป้งแล้วมันอยู่
ไลออน
อา
บนยอด
คิงไง
แล้วพี่
ย
เขา
โมไปยืนอยู่ตรงตัวมัน
า
มาสิเพ่งยาไลออน โดดลงไปใส่ช้างกันดีกว่าเจ๊แป้ง เราจะได้เก็บช้างด้วย
ได้เลยครับผม
อุ้ย
วิ
อุ้ยมีช้างกำลังกินน้ำอยู่เลยอะ
อุ๊ย
กินด้วยจ้า อร่อยไหมเจ้าช้าง ก็ดีนะ ตอนแรกน่ะ แต่หลังจากที่จุ๊บแจงเดินวนแล้วเราก็เหม็นหืนนิดหน่อย
น้ำเค็มเลยเหรอ
เนอะ
ไม่ได้ล้างเท้า
โอ้เหม็น
โอ้ย
อะสิช่วงเนี้ย
หืนด้วย
ขอล้างเท้าหน่อย
เฮ้ยฉันฉันเหยียบด้วยฉันเหยียบด้วย ฉันเหยียบด้วย
เอาได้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 
ฮ่าฮ่า
เอ อ ตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยลิงบาบูนน่ะเจ๊แป้งบนเนี้ย
ลิงบาบูนที่มาคู่กับเจ้าป่า ที่เขาจะเอาแบบว่า
น่าจะต้อง ขึ้นจากยีราฟ
ซิมบ้า เขาเอาซิมบ้า ยกลงไป นี่
ยกขึ้นไป
นายข้ามหัวฉันโดยที่ไม่เห็นความสำคัญของฉัน แต่หลังจากนั้นนายก็มาปีนฉัน พวกนายนี่มันเร็วจริงๆนะ
อ่าบาบูน
นายเป็นแค่สะพานให้พวกเราเท่านั้นที่ไปเอาบาบูนเจ้ายีราฟอุ๊ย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 ต้อง
เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้
กระโดดประมาณไหน
อันนี้
ต้องกระโดดประมาณไหนถึงจะถูกใจเธอ
เจ๊แป้ง แผ่นสีเขียวมันหายได้ด้วยนะ ถ้ายืนนาน
จริงเหรอ
เหรอ
โอเคโอเคโอเค
จริงจริง
ฮึบ ยิ่งกว่าไม้จิ้มฟัน
ไอ้แป้งแป้งพี่เจอ พี่เจอชิปมังอ่ะ
ฮะ
ฮะ
ตัวนี้มันก็จะชิปมัง
น้อย
แล้วเจอ
ไหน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 
เจอจริงไหมอ่ะ
มังเจอ
มั้ง
เจอเจอเจอมังเนี่ยมันอยู่นี่
มา
โอ้โฮ ตัวนิดเดียวเอง
โอ้โหจุ๋มจิ๋ม
โอ้
ใครจะไปเห็นน่ะ
เฮ้ย
คือคือเดินผ่านเดินผ่านแล้วเหยียบมัน
ไม่มันไม่น่าใช่จิบมังนะมันอาจจะคล้ายๆกับกระรอกไม่นั่นคือจิบมังแม้เห็นเป็นกระรอกได้ไงตัวมันจิ๋วแล้วก็โผล่มาจากพุ่มไม้นี่เรายังเหลืออีกหลายโซนเลยนะเนี่ยเอาโซน
เหยียบมัน
เฮ้ย
ใกล้ๆก่อนแล้วกัน
คุณคุณเพิ่งไปตรงนั้นดิมันมีตัวหนึ่ง
อะไร
อะไรอีก
ฮะ
อีกอะพี่
อะไรอ่ะ
อะ
นี่มันอยู่หลังป้ายนี่
ฮะเฮ้ย
ตัวอะไรจิ๋วกว่าชิปมังอีก
คุณ
อุ้ย
ตูน
ตัวตุน
นี่นี่ทุกคนฉันเจอตัวนี้อยู่หลังป ป้าย
อ้าว
ว้าวมันคือตัวต้น
โอ ยสุดยอด
เขาเคลมอ่ะเจ๊แป้งเคลมนะพี่กิตเป็นคนเจอก่อนนะนี่
ไม่ฉันเจอด้วยฉันเจอด้วย
อ๋อโอเค
<chuckles>
เอาล่ะมาดูที่โซนเกษตรกรกันบ้างครับโซนนี้รู้สึกว่าวัววัวทำไมมีแท่งอะไรแปลกๆด้วยเอ้ย
แต่ตรงเนี้ย ว้าย
เฮ้ย
เฮ้ยมันถูกฉันถูกแบบถูกขวิดออกมา
โอ้โหคิดเลย
โหตายเลย
อุ้ย
ตาย
อุ้ย
ฉันต้อง
เลยอ่ะ
เฮ้ยฉันได้แล้วฉันได้แล้ว
กระโดดแบบ
ไหนสิเอือ
นี่ฉันมีวิธี ฉันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น
ไหน
ดึบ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 เราใช้นี่ไงนี่เดินมาตรงนี้ใช่ไหม
อ่ะ
อ่า
แล้วเราก็ย่า
อ่า
<laughs> เป็นชิ้น
ขี้โกงใช้ไม่ได
ง่ายล่ะ
ฉันโดนข้วิดอ่ะเรา
ไปก่อนไหมไปก่อนไหม
ตอนนี้เมกะโรดอนเริ่มสีแดงแล้วไปดูที่ทะเลกันดีกว่าไปเร็ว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 
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
และณบัดนี้คือการปรากฏตัวของเมกะโรดอนพวกเราทุกคนจะได้เห็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแบบดึกดำบรรพ์สุดๆพวกนายระวัง
โอ้
ว้าว
นะอีกสิบวิสุดท้ายเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
ไหนอ่ะอุ้ยแดง
อุ้ยอุ้ยน้ำแดงเดือดเลยเราไปข้างล่างกัน
ฮะ
ดู
บุ้ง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 
ปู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 
หน่อยไม่เห็นจะมี
หา
โอ้
เมกะ
ไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
โรดอน
ยเจ๊แป้ง
เจอแล้วเจอแล้ว
เลย
อุ้ย
เจอแล้ว
อ้าว
โคตรใหญ่เลย
โอ้โห
อุ้ยแล้วเก็บยังไงอะ
อุ้ยเอ้า
เอ้ย
แล้วมันเก็บไม่ได้อ่ะ
เอ้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
ได้แล้ว
เอ้ามันหายไปแล้ว
ห้ามเก็บตอนสีแดงห้ามเก็บตอนสีแดง
อ๋อมันย้ายที่ อ๋อมันย้ายที่
เฮ้ย
ห้ามเก็บ
โอ
แต่ดูได้มาแล้วนะ
้
ตอนสีแดงมันโหดตอนสีแดงมันโหดจะเก็บตอนสีแดง
เยอะ ฉันจะกินพวกแกทั้งหมดเลยอุ้ย
เฮ้ย
ไหนอะ
ดูดินี่ไงนี่ไงมันมาแล้วมันมาแล้ว
ชนเอ้า
หายแล้วมันหายแล้ว
หายไปแล้ว
ไปแล้ว
พี่อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
มันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบน
เฮ้ยนี่ลูกะ
โอ้โ
โอ้
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างโอ้โห
ห
ทำไมชน
เฮ้ยหมดเวลาแล้วอะและแล้วเมกะโรดอน
แฮม
หมวบ
ก็จากไปรู้สึกว่ามันจะต้องจำศีลอีกนานนับปีเลยล่ะ
โอ้โห
แต่พวกเราได้มาแล้วนะ
โอ้โฮสุดยอด เราได้ตัวโหดอะ
ตอนนี้เราเก็บสัตว์ได้ทั้งหมดยี่สิบเก้าตัวเนี่ยทุกคนเอ้ยเอ้ยมันมาอีกแล้ว
เฮ้ย
ว้าใครบอกว่าฉันตาย
มันยังอยู่มันยังอยู่
เฮ้ย
ฉันยังอยู่
เฮ้ยมันโผล่
มันโผล่มา
อุ้ย
โผล่มาต่อเอ้ยไป
โอ้
หาย
แล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เย
เย้้
เย
สุดยอดมากเลยอะ
้
เอาล่ะก่อนที่เราจะจากกันเนี่ยเดี๋ยวเราขอไปเก็บในโรงนาอีกหน่อยดีกว่านะทุกคนนะ
โอเค
ได้เลย
ไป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 
เมื่อ
เก็บ
Let's
กี้เราอยู่ตรงบ่อพิษ
ไม้ครบก่อน
เราไป ปต่อบ่อพิษไหม?
go ไม่อะเดี๋ยวฉันเก็บในอุ๊ย
เก็บอะไร
เฮ้ยมันมีมัน
อะไรอ่ะ
ง่ายๆเหอะ
มีลาโดนขังอยู่อ่ะช่วยด้วยนะฉันอยากไปหาเทรคเพื่อนรักของฉัน
เทรค
โอ้ยดองกี้
ว่ายังไงอ่ะ
ต้องช่วยยังไงอะ
เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันหาทางช่วยนายนะมันต้องมีประตูลับหรืออะไรแน่ๆอ่ะเก็บม้าก่อนละกัน
ฉันขี่ม้าแล้ว
เฮ้ยคิดว่า
ฝั่งนี้ไม่มีประตู
ข้างหลังลามันมีเนี่ยมันเหมือนแบบหน้าต่างมันโดนปิดอยู่เราเอาอะไรมางับได้ปะ
เฮ้ย ข้างบนมันมีบันไดด้วยนะ
เออ
มีนกข้างบนมีนก
ไก่ไม่ใช่นก
ไก่
ตรงนี้อาจจะมีอะไรที่สามารถทำลายได้ก็ได้นะนี่ๆๆตรงเนี้ย
ลูสเตอร์
เออเดี๋ยวหนู หนูช่วยดู หนูช่วยดู
งั้นฉันขอลองปีนขึ้นไปตรงนี้ก่อนละกัน
ได
ไป
ยุ้
้
เจอเจออะไรอ่ะ
งฉางน่ะเฮ้ยโอ้โหยุ้งฉางมีนก
กะไอ
ไก่
ไกล
ไก่เหรอ
ไกล
ไก่
เจ๊แป้ง เจ๊แป้ง หนูว่าเราต้องหาวิธีการจดปล่อยลานะว้าวเจ๊แป้ง เจ๊แป้ง เจ๊แป้งข้างไก่บนโรงน้ำมีปุ่มสีแดงๆด้วยอ่ะ
งั้นลองกดดูสิมันจะปลดปล่อยลาหรือเปล่า
หืม
อ่ะหนูกดให้ฮะ กดไหม
ไม่เห็นปลดเลย
ไม่อ่ะไม่เห็นปลดเลยมันอาจจะเป็นคำสาปก็ได้ลาตัวนี้อาจจะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป
ปางมีนกฮูกด้วยนะเก็บเก็บหรือยัง
ไม่ปลดได้ไง ก็นี่ไงประตู ก็นี่ไงเจ๊แป้งประตูหนูก็เข้ามาได้เนี่ย ต้องปลดใครปลดมันหรือเปล่า
ปุ่มไม่ทำอะไรอ่ะ
แล้วไหนอะปางที่ปางบอกว่ามันมีปุ่มอะ
เฮ้ย
ก็นี่ไง
ตรงนี้ไง
ปุ่มละ
ข้างไก่เนี่ย
ตรงนี้ไง
แป้งต้องปีนหน้าต่างตรงไก่ตัวผู้ออกมา
ครับ
ไปช่วยลาเออ
กดปุ่มปึ๊บ
สีเขียวยัง
สีเขียวแล้
เอ๊ไปช่วย
ว
เฮ้ย
เย
ลา
เราจะได้สำหรั้บเปิดกรงลา
ประตูลาเปิดแล้ว
ดองกี้
เย
ดองดอง้ดี
และนี่เนี่ยก็คือทั้งหมดของการหาสัตว์ในครั้งนี้นะคะบอกเลยว่าเราเพิ่งหาได้แค่สามสิบห้าตัวเท่านั้นเองและถ้าใครอยากจะดูต่อเนี่ยก็อย่าลืมนะคะที่จะกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆเลย งั้นสำหรับวันนี้เนี่ยพี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนค่ะบ๊ายบ
กว่า
บ๊ายบา
าย
บ๊ายบาย
ย
บาย